สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็ไปได้กวักมรกตมานะ ไม้มงคลเจ้าต้นนี้ อันนี้เป็นกวักมรกตที่พี่เดือนชำใบไว้นะ พี่เดือนชำใบไว้นานมากเลยนะเจ้าต้นนี้นะ คือพี่เดือนจะไม่เคยเปลี่ยนกระถางเขาเลย แต่จะชำจะรดน้ำแล้วก็ให้มีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดจนเนี่ยค่ะ เขาก็จะได้เป็นโขดใหญ่ลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เดือนก็จะมาปลูกลงกระถางแล้ว แล้วก็จะโชว์โขดให้โขดเขาโผล่ขึ้นมาสวยๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่เดือนก็จะตัดรากที่ พี่เดือนไม่ต้องการที่มันแบบไม่สวย นะออกบ้างนี่ นี่นะ รากเขาจะเยอะมากเลยนะคะ นี่ เราก็ตัดรากที่มันไม่ดูแบบพี่เดือนดูแล้วว่าพี่เดือนไม่ชอบมันไม่สวยพวกนี้ออกนะคะ ก็จะเอาไว้แต่รากใหญ่ๆที่มันดูสวยๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย อืมพี่เดือนก็เอาดินใส่กระถาง กระถาง ที่พี่เดือนเตรียมไว้เนาะแล้วก็ดินที่อ่าพี่เดือนหมักไว้ พี่เดือนก็จะคุ้ยดินลงไปให้เป็นหลุมนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้โขดเขาเนี่ยโผล่ขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่ ก็โผล่อย่างนี้นะ
หนูพ้นสายตาแม่แม่เห็นไหมล่ะ
อย่างนี้นะคะ นี่พี่เดือนจะให้โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่แค่นี้เองเสร็จแล้ว พี่เดือนก็จะรดน้ำ รดน้ำให้ดินเขายุบยุบลงไปหน่อยนึงนะคะ นี่
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
เสร็จ ปึ๊บพี่เดือนก็จะใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ ก็คือหิน หินที่เอาไว้โรยอ่า พวกแคนตัสพี่เดือนนะคะ โรยลงไป ปิดดินบริเวณที่เราปลูกนะคะ ปิดดินที่เราปลูกนี่แบบนี้ โรยให้ทั่วๆเลยนะคะ
เขียนดีดิ เอาลงมาลงมาเดี๋ยวแม่เขียนให้ ลงดิเดี๋ยวแม่เขียนให้เดี๋ยวล้ม
โรยมากน้อยเท่าไหร่นี่ตามใจเราเลยนะคะ โรยไปให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็มีอ่า กวักมรกตสวยๆเห็นไหมคะ ปลูกตั้งไว้โชว์ได้แล้ว ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ลองลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เดือนจะมาบอกมาแนะนำนะว่าปลูกยังไงให้โขดใหญ่แบบนี้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพี่เดือนจะมาเล่าให้กันฟังนะว่าพี่เดือนปลูกยังไง แต่ถ้ายังไงคลิปนี้อ่า พี่เดือนขออนุญาต โชว์เจ้าต้นนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ลองลองเอาไปทำกันดูนะคะ เราจะได้มีอ่ากวักมรกตไม้ฟอกอากาศสวยๆไม้มงคลสวยๆไปตั้ง ในบ้านกัน ถ้าไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ